You didn't have to cut me off. Say that I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
เฮ้ย ทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยวะเนี่ย เฮ้ย ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เข้ามาได้นั่นกัน ให้เข้ามาอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีลูกค้าเลยเนี่ย สวัสดี ว่าไง แต่จ่ายตังมาแต่จ่ายตังมาก่อนนะ ค่อยมารักษาที่เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าไม่ได้มารักษา แล้วเอ็งมาทำไมวะ ตอนนี้มีหมอที่เก่งกว่าคุณมาสมัครแล้วเนี่ย คุณต้องย้ายออกนะ ไม่จริงนะ ไม่จริงใช่ไหม จริง คลอก งั้นผมจะขอตัวลากคุณไปอยู่ข้างนอกแล้วกันนะ เอาหมอใหม่มาแทน หนึ่งวันผ่านมา
โอ้โหก็ ลูกไฟเลเวลห้าร้อยของตัวเองเนี่ย แต่ดีนะที่เอามีดมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาทำไม โอม เพียง ทีนี้ก็กลายเป็นมีดที่มี อักขระเวทละ อักขระเวทมนต์ยังไงอะ
ไงคุณพ่อมดอันดับสาม
โอม โอมบาเรีย
ป้องกันไว้ก่อนเลยเหรอเนี่ย ข้ายังไม่ทำอะไรเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวมันถูกอันดับคืนด้วย
มาเลย
โอมอุมตะเลย ชาร์จพลัง ลุก
อาเฮือ ข้าตกอันดับไม่ได้
โอม โอมโอมโอมระเบิดตัวเอง
เฮือ
ตายแบบมีความสุข
ตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้อต้องเสียสละมีดอะค่ะไม่มันไปสละ ไม่เป็นไรไปประดิษฐ์ใหม่ดีกว่าโย โย โยโยโยมาเลยไอ้ผมม่วง อยากขายดีเฮ้ย เฮ้ย อย่าเล่นมุกนี้ซ้ำๆเลยเดี๋ยวคนดูเบื่อ ได้ เมื่อวานค่ะพวกข้าไปขโมยเงินมาให้ตังตั้งหนึ่งพันบาทเนี่ย ใคร พวกข้าไงล่ะ ใครถาม น้อย เบิ่ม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 ใครวะเนี่ยมันซอมบี้เลย ป้าเขาให้ฝ่ามืออาหารไอ้เหี้ย โอ้ยค่ะ นี่พวกเราไม่มีความแข็งแกร่งกันเหรอเนี่ย ไม่ยุติธรรมเลย ตอนนี้ มีอะไรเหรอไอไอไอลม คิดว่าตอนนั้นข้าแพ้เองเองก็เลยจะมาซ้ำข้าใช่ปะ ใช่ก็เองกระจอกอะ ตอนนี้ข้าไม่ได้กระจอกแล้วเว้ยข้าเพิ่มพลังป้องกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ my god มันนั่นเป็นภาวะสามอันดับที่มีความ เพิ่มเพิ่มพลังหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใช่แล้วเข้าใจถูกต้องแล้วล่ะ แข็งแกร่งจริงๆเลยอ่ะ ตอนนี้ข้าตกอันดับหนึ่งเข้ามาอันดับที่ยี่สิบเอ็ดละ ดีใจด้วยนะ มาแก เฮ้ย มันก็เข้ามาเลย นี่คือตั้งท่าสู้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มีหมอมหากาพย์ อะไรวะเนี่ยมีดหมอมหากาพย์ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ จริงๆมันเล็กนะแต่ว่าข้าเปิดขึ้นมาเป็นไงล่ะถ้ามันมีความแข็งแกร่งเพิ่มคูณห้าเนี่ยอันน่ะ โอ้ my god โจมตี บาเรียหิน อ่ะเฮียก็ อ่ะเฮีย โอ้ย สรุป แค่นี้เองเหรอมันเนี่ยเพราะว่าอันดับที่สิบเอ็ดอะ นึกว่าจะแน่ มาแต่ที่พ่อมันพ่อมันยอดหรือพี่เราที่บอกว่าจะสอนมันเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ย หายริบหลิวไปเลยไม่มีบทเลยอะ เช็คประวัติก่อน อืมแต่ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีบทใช่ไหมโอเคโอเค หายไปซะ นี่คือหนังสือของบทตัวละครต่างๆนะนั่งนั่งก่อนดีกว่า โอมโต๊ะ ได้เวลากินเฟรนช์ฟรายแล้วนะสุดพิเศษ ดอกไม้นี่คือเอามาตกแต่งเล่นเล่นเฉยๆแยกร่าง มีอะไร ตอนนี้ร่างแยกค่าพูดได้แล้วนะ ก็คือหมายอะก๊อปปี้ก๊อปปี้ การพูดเสียงอะไร บรรยากาศอะไรอารมณ์พวกนี้เหมือนค่าหมดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะบอกทำไมเยอะแยะเนี่ย เฝ้าเฝ้าหน่อยเผื่อมีคนมาบุกรุก โอเคโอเค งำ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  สดชื่น กลิ่นมาดาหอมชื่นใจ ไปเฝ้าต่อเลย กระแดะกระแดะ แยกร่าง ไว้ข้างบนคอย คอยดูว่าข้างบนมีอะไรไหมเปล่าให้คุ้มครองข้าเผื่ออะไร มันตกลงมา ไม่คิดทำอะไรเองใช่ไหมไม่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 ใช่แล้วล่ะ แยกร่างไปเฝ้าทางซ้ายทางขวา โอเคพอแล้ว แยกร่าง ดีมาก ทีนี้ข้าก็อุ่นใจแล้วเหมือนกัน อุ่นใจเพิ่มมาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ งำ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  อุงก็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  อ่ะเอาไป ข้าคือว่าสงสาร อันนี้คืออาหารว่างของพวกข้างล่าง ส่วนข้างบนก็โอมเพียง ขอบใจมาก พร้อมโต๊ะนะ ส่วนข้างล่างก็เป็นห่วง ถ้าถ้าอิ่มแล้วก็วางไว้บนโต๊ะข้าแหละ ขอบคุณมาก ข้างบนไม่ต้องส่งเสียงมีมีโต๊ะอยู่แล้ว โอเค ก็ได้ หนึ่งชั่วโมงผ่านมาหนึ่งชั่วโมงผ่านมาคือเกลี้ยงหมดตับไม่มีใครเหลือชิ้นเดียวไม่มีใครเหลือสักชิ้นหนึ่งก็มันอร่อยอ่ะ ช่วยไม่ได้ ใช่ อันนี้คือข้าวอะไรของพวกเราใช่ไหม ใช่แหละมั้ง เออใช่ ตั้งนี่ดีกว่า เออดี ดึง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 ทำไมไม่ค่อยมีคนมาผ่านมาแถวนี้เลยวะ เออใช่ เรียกพวกเราออกมาทำไมก็ไม่รู้ เอากลับเถอะ เออใช่ท่านนี้ไม่มีประโยชน์อ่ะ อย่าเพิ่งดูแลเราไปก่อน ก็ได้ เค โอเค รับทราบ เฮ้ยมันตัวอะไรวะนั่นน่ะ เออใช่ตัวบักเอก ฮะอะไรอ่ะถ้าเราเอากลับร่างจะได้เพิ่มตอนนี้จะได้เพิ่มพลังคูณหนึ่งคูณสองคูณสาม สามคูณสี่คูณห้า เป็นเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที โอเครวมร่างสำเร็จ ไอ้ดีมันจะน่ากลัวจริงเปล่าเฮ้ยน่ากลัวจริงว่ะ โอ้ยตัวนั้นมันโหดเหลือเกินทำเราบาดเจ็บถึงขนาดนี้ได้ แต่เอาจริงมันก็ไม่น่ากลัวเท่านั้นหรอกแต่มันมันมันล่องหนอยู่ เราโจมตีมันไม่ได้เพราะว่ามันล่องหนอยู่มันตีเราอย่างเดียวเลยแล้วก็เลยเจ็บสาหัสขนาดนี้ ว่าแต่ตอนนี้มันมันคงจะไปแล้วนะ เฮ้ย เราต้องล้างแค้นให้กับตัวเองให้ได้ โหแต่เวทของมันก็แรงมากนะเนี่ยทำเราบาดเจ็บไม่ถึงขนาดนี้น่าจะไม่ใช่ คนธรรมดา สงสัยจะเป็นนักเวทที่ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับเราเนี่ย หรือว่าจะเป็นพ่อมดอันดับสองหรือพ่อมดยอดอันดับหนึ่งพี่เรานั่นเอง คงไม่ใช่หรอกมั้ง ว่าแต่เราเอาไงต่อดี
อะไงพ่อมดอันดับสาม
หายดียังเหรอเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ หายดีเรียบร้อยแล้วด้วย
เป็นไงข้าเก่งไหม
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
นั่นมันคือเสียงอะไร
ไม่น่ากลัวหรอกแค่สายฟ้าฟาดเอง ใช่ไหมเสียงสายฟ้า
ใช่ แล้วจะเป็นฝีมือใครล่ะ คุณเป็นใคร skill ของเกงนั่นเหรอ ใช่ มันก็ซ้ำเหมือนกับจิ้มเลยดิ แต่ทำไมผมกับหน้าตามันเหมือนเราจัง แต่หน้าตาไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่ผมก็เหมือนนะ ผมสีม่วงเหมือนเรา เหมือนตรงไหนก็แค่แค่ผมสีม่วงอย่างเดียวเฉยๆ เออใช่ ดุไหม
ไม่ลองไม่รู้
เสียงเอ็งเปลี่ยน
เสียงดุขึ้นไหม
ไม่ดุอ่ะ
เสียงเหมือนข้าเลยนะ อ่ะ เอาเหรอ
เองเป็นพ่อมดอันดับที่เท่าไหร่
อันดับห้า
โอ้ my god
ฉันได้ฆ่าพ่อมดอันดับต่ำๆไปหมดแล้ว อันดับ อันดับต่ำที่สุดถึงอันดับที่ ห้า อันดับที่หนึ่งร้อย ตอนนี้มีพ่อมดแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้น แม่มดด้วย แต่ไม่รู้นะว่าคนที่มีคนที่อันดับต่ำที่สุดไม่รู้ไปไหนแล้ว ข้าหาไม่เจอเลย
โอ้โห โคตรเก่งอ่ะ
แน่นอน แต่ skill ข้าก็ไม่เหมือนจิ้มหรอกนะ
ทำไมมันต่างกันยังไง
ของข้าเป็นสายฟ้าแบบเอิ่มแบบเอิ่ม แบบแนวนอน แต่จิ้มอะแนวตั้งได้อย่างเดียว
รู้ได้ไง จิ้มอาจจะใช้แนวนอนได้เหมือนกัน
ข้าไปซื้อมาหมดแล้ว
ดูเหมือนแกจะเก่งนะ มาประลองหน่อยไหมล่ะ แต่ให้พ่อมดอันดับสองประลองด้วยนะ
เอ้า ทำไมไม่สู้เอง
ข้าตาสองเว้ย
ได้ มาดิ
อ้าว สู้เลย
ไอ้อย่าตั้งท่าสู้ มาเลย โอม Thunder Living Thing
ทัดสายฟ้าแบบมีชีวิตคืออะไรวะ แม่มนก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ข้าจะแพ้ไม่ได้ทำไมข้าอ่อนขนาดนี้ ตกอันดับเป็นพ่อมดอันดับห้าซะ มาอยู่แล้ว ฉันแค่ลองเชิง โอมมหากาไฟ โอมไฟดูดูอะ เชื่อ โอมไฟหัวลาวา ครอก เรียบร้อยข้ายังเป็นพ่อมดอันดับสองเหมือนเดิมนะ เก่งจริงๆ
ดูเหมือนจะ มีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ก็คือพ่อมดอันดับสองนั่นเอง
Yes sir ฝากไว้ก่อนเถอะแกสู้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 ทำเป็นหนีที่จริงไม่เก่งหรอกฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้อากาศแจ่มใสจัง
เอาเด็กๆ
ว่าไงครับครู
เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีก็ว้ามาให้เรียนนั่งตอนนั่งสี่คน ข้าเรียกมาเอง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 
ไหนวะ
เปลี่ยนที่นั่งดีกว่า พ่อมดเท่
ไอพ่อมดเท่
ใช่แล้วข้าเองวันนี้พวกเองต้องมาเล่นเกมกับข้า
เกมอะไรวะ
เกม skill
เกม skill นี่นะคือเกมอะไรวะนั่นอะ
นั่นสิมันคือเกมอะไร หรือว่า ให้พวกเราสี่คนปล่อย skill ใส่พ่อมดเท่ให้พ่อมดเท่ตายไปเลย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะบ้าหรือเปล่าล่ะ เกมมีดังนี้ ให้พวกเราสามคนแข่งกัน ปล่อย skill ใส่ครูแล้วก็ใครทำให้ครูบาดเจ็บได้มากที่สุดผู้ชนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เท่ไอ้จะให้ข้าตายเหรอวะแต่แล้ว skill ของเด็กๆนี่โคตรโหดนะเว้ย
เฮ้
ไม่ต้องมายิ้มกันเลย
เริ่มได้ งั้นผมขอก่อนเลย skill thunder สินะ แต่ข้าแพ้น้ำ
โอ๊ยตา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 ย
เริ่มได้ thunder level ห้าร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆ
ใช้งานได้
โอ้ยโอ้ยสลบ
ถ้าไอ้ครูมันสลบไปงั้นข้าจะบันทึกว่า damage เท่าไหร่นะ โอเคใครที่ปล่อย skill เสร็จแล้วมาเก็บศพด้วยอาฟิว
สัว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 
สำเร็จแล้ว มารออยู่หลังค่ะนี่ รับทราบ ต่อไปมาเลย เอ้ยก่อนนะก่อน คือห้ามห้ามเกินห้าร้อยนะเว้ย โอเค เลเซอร์น้ำแล้วห้าร้อยอาเยี่ยเป็นไงคะ เจ็บสาหัสบอกเลยว่า ขนาดเพิ่มพลังหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ยังเจ็บ คนต่อไป กันสู้ๆนะ รับทราบไอ้ข้าฝึกมานาน โอม ดาบโคตรมิหากาบเรียกแค่สามเล่มก่อนนะถ้าเรียก skill อะไรของมันนั่นน่ะ โอ้โหใหญ่จังวะ แล้วยิ่งสามเล่มซะด้วย เตรียมรับมือ รวมแรกพลังคูณสามคูณสามในเวลาหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ดาบผมมีพลังคูณสามเท่า แล้ว skill นี้โดนใครบ้าง นี่โดนทุกคนอยู่แล้ว เฮ้ยลืมก่อนนะเข้าตู้เย็นไปก่อนนะสั่ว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 เฮ้ยลืมไม่ลืมล้างจานไปก่อนนะสั่ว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 เอาเฮ้ย ว้าเสียดายเดินคนเดียวเต็มเต็มเบาๆนะเว้ย ผมไม่เอามืออยู่แล้ว มันไม่ได้ฟังที่เราพูดแล้วสินะ เฮ้เฮ้เฮ้หนึ่งกับสุด ใครชนะ ผู้ชนะอันก็คือ เดี๋ยวข้าจะบอกของมันก่อนนะ บอกมาเลย บอกมาเลย อะไรวะเนี่ย ก่อนนะ เสร็จแล้วเหรอ ใช่แล้ว ล้างจานเสร็จเรียบร้อย บอกมาเลยใครชนะ ไม่ฟังของรางวัลก่อนเลยวะ อ่ะ ของรางวัลคืออะไร ผู้แพ้คือจะได้ จะได้รับลูกไฟแล้วหนึ่งร้อย โดยที่ห้ามล้มเด็ดขาด ผู้แพ้ รับลูกไฟแล้วห้าสิบ ฉันเรียกอะไรได้ไหม ผู้ชนะก็คือ ก็คือ มูนนั่นเอง ลูกไฟแล้วหนึ่งร้อย เรียกสลบ ไม่ผ่านมาอีกสองคนมาแล้วครับลูกไฟแล้วห้าสิบ จบบริบูรณ์ตึ๊ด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